ดับฝันนางงามเขมรไร้เงาบินเข้ากองที่อียิปต์หลังติดต่อขอวีซ่าไทยแต่ไม่ผ่านในขณะที่นางงามจากทั่วโลกเริ่มเดินทางถึงอียิปต์เพื่อรายงานตัวเข้าร่วมประกวด Miss Intercontinental 2025 แต่ตัวแทนจากกัมพูชายังคงติดปัญหาด้านเอกสารวีซ่าทำให้ไม่สามารถออกเดินทางได้ตามกำหนดการโดย Hok Sarytola ตัวแทนกัมพูชาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าเวลาเห็นเพจหลายๆเพจรวมทั้งคนที่โพสต์ให้กำลังใจและทักแชทมาให้กำลังใจมันก็ดีใจมากแต่ก็เสียใจในเวลาเดียวกันเพราะใกล้จะถึงวันแข่งแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้วีซ่าเมื่อไหร่และต่อด้วยข้อความว่าพรุ่งนี้วันขึ้นเครื่องไปแข่งแต่ปีนี้ไม่รู้ว่าเขมรจะเข้ารายการหรือไม่ต่อมาเพจ Universe Pageant ซึ่งเป็นเพจนางงามของกัมพูชาได้โพสต์รายละเอียดถึงเรื่องราวดังกล่าวแจ้งให้แฟนนางงามเขมรทราบว่าแอดมินเพิ่งทราบข่าวและรู้สึกเสียใจมากตามข้อมูลที่แอดมินได้รับมาดูเหมือนว่าน้องสาวของเรา Hok Sarytola กำลังลำบากเรื่องการขอวีซ่าเพื่อเดินทางไปประเทศอียิปต์สาเหตุก็เพราะว่าสถานทูตอียิปต์ไม่มีสาขาในประเทศกัมพูชาแต่มีอยู่ที่ประเทศไทยเท่านั้นจึงทำให้ขั้นตอนการยื่นขอวีซ่านั้นทำได้ยากลำบากมากในขณะที่แฟนนางงามกัมพูชากำลังลุ้นระทึกตัดภาพไปที่วานิซ่าเวง Miss Intercontinental Thailand 2025 ก็ได้ออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิพร้อมลุยชิงมงกุฎอย่างเต็มที่โดยมีเหล่าแฟนคลับไปส่งและให้กำลังใจอย่างอบอุ่นและถึงประเทศอียิปต์เรียบร้อยแล้วส่วนกำหนดการในการประกวดนั้นก็จะถึงพิธีรับมอบสายสะพายจากกองประกวดในวันที่ 16 มกราคมแต่ก็ยังไร้วี่แววนางงามตัวแทนจากกัมพูชาว่าได้มีการออกเดินทางแล้วแต่อย่างใดและยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากทางกองประกวด Miss Intercontinental Cambodia รวมถึงยังไม่มีกำหนดการเพื่อไปส่งนางงามที่สนามบินหรือตารางเที่ยวบินเพื่อที่จะบินไปประกวดที่อียิปต์มีแค่เพียงแฟนนางงามกัมพูชาที่พากันออกมาส่งกำลังใจให้กับนางงามเขมรเท่านั้นจึงเป็นสิ่งที่น่าสังเกตว่าหรือกัมพูชาจะไม่มีนางงามเข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตอีกว่าปกติชาวกัมพูชาหากต้องการบินไปที่ประเทศอียิปต์สามารถทำ VOA ได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าแต่ในกรณีที่นางงามต้องการบินไปเพื่อประกวดนั้นอาจจะถูกจัดอยู่ในโหมดของการไปทำงานจึงต้องขอวีซ่าไม่สามารถขอ VOA ได้เหมือนการเป็นนักท่องเที่ยวทางด้านของเพจขยี้นางงามก็ได้โพสต์ถึงเรื่องราวนี้เอาไว้ด้วยว่า Miss Intercontinental กัมพูชา อาจจะไม่ได้บินไปเข้าร่วมประกวดที่อียิปต์เพราะติดปัญหาเรื่องวีซ่า เนื่องจากกัมพูชาไม่มีสถานทูตอียิปต์กระบวนการยื่นขอวีซ่าของนางงามกัมพูชาจึงยากลำบากเพราะสถานทูตอียิปต์ตั้งอยู่ในประเทศไทยทำให้มีแฟนนางงามเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้มากมายเช่น มาเลเซียก็มีอียิปต์นะ ไปมาเลเซียช่องทางธรรมชาติไง ปกติเข้าเก่งนี่ช่องทางนี้ แล้วประเทศอื่นรอบๆไม่มีสถานทูตอียิปต์เหรอ ทำไมต้องพึ่งพาไทยตลอด Don't try to me ดีนัก เดี๋ยวก็โทษเสียมอีก ฮ่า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 ถุย ประเทศนี้มีแต่ปัญหา น่ารำคาญสุด ต่างด้าวไม่ชินกับ process ที่ซับซ้อนแบบนี้แหละ โห ชีวิต 555 ไปขอวีซ่าที่มาเลเซียถ้ามีเงินไปจริง เห็นความตามโลก ด้อยพัฒนาของประเทศตัวเองยัง ประเทศเขมรแท้ แต่สถานทูตบางประเทศยังไม่มี โถโถโถ นี่เหรอประเทศที่เจริญกว่าประเทศไทยทำให้หลายคนสงสัยถึงเรื่องนี้ว่าประเทศอื่นๆรอบข้างประเทศกัมพูชาไม่มีอียิปต์เลยเหรอ ทำไมต้องมาขอวีซ่าเฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้น ทางเพจไทยเพสก็ได้ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ด้วย โดยโพสต์ข้อความระบุว่าโทษไทย นาง Hok Sarytola นางงามมั้ง Miss Intercontinental Cambodia 2025 ส่อแววเดินทางไปประกวดที่อียิปต์ไม่ได้ วีซ่ายังไม่ผ่านหลังติดต่อสถานทูตอียิปต์ในกรุงเทพ พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ใต้โพสต์อีกว่าสถานทูตอียิปต์ในเมียนมาในเวียดนามก็มี แต่จงใจเลือกทำในไทย หวังผลให้ออกมาแบบนี้ไง และด้วยคำถามที่ว่าประเทศรอบข้างกัมพูชาก็มีสถานทูตของบางประเทศ แต่ทำไมเวลาเขมรต้องการเดินทางไปประเทศที่ 3 เช่น สหรัฐหรือแถบยุโรปถึงต้องมาขอวีซ่าที่ไทย โดยผ่านสถานทูตในกรุงเทพ เพราะประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการทูต และมีสถานทูตของหลายประเทศที่เข้าถึงง่ายกว่า บางประเทศไม่มีสถานทูตในกัมพูชา หรือเพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการดำเนินการเอกสาร โดยไทยเป็นประเทศใกล้เคียงและมีการเดินทางสะดวก ก่อนหน้านี้ไทยและกัมพูชามีความสัมพันธ์ทางการทูตที่แน่นแฟ้น และไทยเป็นประเทศที่ชาวกัมพูชาเดินทางเข้าออกได้ง่าย โดยไม่ต้องขอวีซ่า ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการยื่นขอวีซ่า เพื่อเดินทางไปประเทศที่ 3 และกรุงเทพยังเป็นศูนย์กลางการบิน ทำให้มีเที่ยวบินเชื่อมต่อไปยังเมืองใหญ่ทั่วโลกได้ง่าย สรุปคือเพื่อความสะดวกในการเข้าถึงสถานทูตของประเทศที่ต้องการเดินทางไป และเพื่อความง่ายในการจัดการเอกสารของวีซ่า เนื่องจากไทยเป็นศูนย์กลางสำคัญในภูมิภาค เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าการตัดความสัมพันธ์ของไทยที่มีต่อกัมพูชา เริ่มส่งผลกระทบในหลายมิติ ไม่เพียงแค่เรื่องการค้าระหว่างชายแดนเท่านั้น แต่อาจจะกลายเป็นปัญหาหลักของชาวกัมพูชา เมื่อต้องการเดินทางไปยังประเทศที่ 3 ในอนาคต ล่าสุด Miss Intercontinental Cambodia ออกมาโพสต์ข้อความว่า ฉันรู้ว่าครั้งนี้ฉันไม่สามารถเป็นตัวแทนประเทศกัมพูชาในเวทีระดับนานาชาติได้ และนั่นเป็นเรื่องน่าเศร้า แต่ฉันก็ยอมรับได้ ยังมีโอกาสอีกมากมายรออยู่ข้างหน้า และฉันจะไม่มีวันยอมแพ้ต่อความฝันของฉัน เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เราจะยืนหยัดร่วมกันและเป็นตัวแทนประเทศกัมพูชาด้วยความภาคภูมิใจ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนฉันตลอดการเดินทางครั้งนี้ ฉันรู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณในความเมตตาของทุกคน แม้จะไม่ใช่ครั้งนี้ แต่สักวันหนึ่งจะมีโอกาสนั้นอีกแน่นอน